ตอนที่ต้า ตกจากเรือ แล้วทำยังไงนะ ลอยตัวนิ่งๆใช่ไหมเขาเรียกว่าท่าปลาดาว คุณครูครับที่ จังหวัดยโสธรเนี่ย นะ ได้นำหนังสือบันทึกปลอดภัย เจ็ดสหาย 1784 ไปทดลองใช้นำร่องก่อนนะครับ ตาม ศูนย์เด็กตามโรงเรียนแล้วก็มีการ ให้เด็กฝึกทำท่าทางแต่ยังไม่ถึงกับลงไปในน้ำฝึกทำท่าทางให้คล่องตัวก่อนนะครับเราไปดูภาพนี้ เห็นไหม คุณครูให้เด็กๆเนี่ยนอน จะมีใครนอนหลับไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> พอนอนแผ่แล้วสบายมาก นะครับ แล้วสามารถชวนเด็กๆฝึกซ้อมสร้างความคุ้นเคยเอาไว้ก่อนได้ และถ้าหาก ศูนย์เด็กที่ไหนมีสระน้ำตื้นๆคุณครูก็ชวนเด็กๆไปฝึกลอยตัวนะช่วยประคับประคองเด็กนะให้เกิดความชำนาญให้เกิดความเขาเรียกว่า เป็นอัตโนมัติไปเลย นะครับถ้าหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าเราตกน้ำแล้วไม่มีเสื้อชูชีพ เราก็ต้องมีสตินะครับแล้วก็ลอยตัวเอาไว้ให้ได้ ทีนี้ มาดูต่อไป นะ ในหน้าต่อไป นี่ หน้านี้ ไอติม ฉายภาพถ้าฝนตกแบบนี้พวกเราช่วยคิดว่าจะทำอย่างไร แล้วก็มีตัวอักษรเขียนเอาไว้เปาะแปะ เสียงอะไรเปาะแปะ ฝนตกเปาะแปะแสดงว่าฝนตก ไม่หนักฝนตกเบาๆแต่ถ้าเปาะแปะเดียวมันน้อยไปใช่ไหมคุณครูก็สามารถเพิ่มเปาะแปะอีกหลายๆครั้งก็ได้เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ ฝนตกก็ต้องกางร่มสินี่เห็นไหมลูกบอลกางร่ม คลื่น เสียงอะไรครับฟ้าร้องคลื่นคลื่น แล้วก็ซ่า ฝนตกหนัก แล้วก็มีเสียงเปรี้ยง คุณครู ออกเสียงให้ชัดเจนคลื่น ซ่าซ่าก็ ให้เสียงทอดยาวไปไม่ใช่ซ่า <laughs> ไม่ใช่ซ่าสั้นๆแบบนี้ต้องซ่าไปแบบนี้แล้วก็เปรี้ยง โบเบบอกว่าเตรียมไฟฉายด้วย ตาวิ่งไป หลบใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ krucheewan เขียนเอาไว้ว่าไม่หลบใต้ต้นไม้ใหญ่ แย่แล้วแย่แล้วทำไมถึง ห้ามหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ล่ะ เพราะอะไรชวนเด็กๆคิดนะครับคุณครู เสืออยู่ในบ้านนะ ก็คือแมวนั่นแหละอยู่ในบ้าน ดีนะโดงซ้อมนั่งท่านี้บ่อยนี่คือท่าหลบฟ้าผ่าเมื่ออยู่กลางแจ้ง และที่สำคัญพอนั่งท่านี้นี่นั่งยองๆคุเข่าแบบนี้ส้นเท้าก็ต้องชิดด้วย หน้านี้มีความสำคัญอย่างไร ตัวหนังสือตัวอักษรที่เขียนเอาไว้ ย้อนกลับไปนะที่บอกว่าต้องหมั่นสังเกต หมั่นสังเกตก็คือเราต้องใช้ประสาทสัมผัส ต่างๆ หูตา จมูก หูคอยฟังเสียง สังเกตเสียงผิดปกติสังเกตเสียงต่างๆแล้ว ตีความว่าอันตรายจะเกิดขึ้นไหม ปลอดภัยไหมอันตรายไหม เสียงปอแปะปอแปะปอแปะอ๋อนอนฟังเสียงฝนตกปอแปะฝนตกเบาๆแต่พอมีเสียงคลื่นฟ้าร้องเอ๊ะฝนชักตกหนักแล้ว มีเสียงซ่า นะฝนตกหนักมากแล้วนะมีอะไรที่เรายังไม่จัดการก็ต้องไปทำไมครับรีบจัดการเก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้านะเปรี้ยงฟ้าผ่าอันตรายเริ่มมาแล้วก็ให้อยู่แต่ในบ้านนี่เห็นไหมครับเราต้องสังเกตเราต้องใช้ประสาทสัมผัส แล้วก็ในหน้านี้ เราเห็นว่านอกจากต้องมีร่มแล้วเตรียมความพร้อมมีร่มมีเสื้อกันฝนไฟฉายต้องมีไหมบ่อยครั้ง ที่ฝนตกแล้วไฟก็ทำไมครับดับเราก็ต้องเตรียมไฟฉายเอาไว้ แล้วก็ โดง สำคัญตรงนี้สำคัญไปดูภาพเห็นไหมนี่คุณครูที่ยโสธรนั่งนะเป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าหากบังเอิญเราอยู่นอกบ้านแล้วฝนตกมากระทันหัน นะฟ้าก็แรงด้วยเราต้องนั่งอย่างไร ซ้อมนั่งแบบนี้ นะนั่งด้วยปลายเท้านั่งยองๆแล้วก็ส้นเท้าก็ต้องมาชิดกันแบบนี้ คุณครูไปฝึกเด็กให้นั่งแบบนี้นะครับ ต่อไปในหน้าต่อไป ถ้ามีฝนตกหนักเป็นเวลาหลายวัน ขับรถบนภูเขาต้องสังเกตป้ายแบบนี้ให้ดีนี่ เห็นไหมฝึกสังเกตเมื่อกี้นี้สังเกตประสาทสัมผัสด้วยหูแต่ตอนนี้ถ้าเราเดินทางไปตามที่ต่างๆก็จะมีป้ายเตือนป้ายบ่งบอกป้ายห้ามเราก็ต้องฝึกเด็กนะให้จดจำเด็กๆจะจำได้เร็วภาพที่เป็นสัญลักษณ์ภาพที่เป็นการ์ตูนแบบนี้ และบางทีผู้ใหญ่ไม่ทันได้สังเกตแต่เด็กเขาสังเกตและเขาจดจำได้เขาก็จะบอกเรา ป้ายแบบนี้คืออะไร ระวังหินหล่นลงมาจาก หน้าผาภูเขา ถ้าไม่สนใจระวังจะเป็นแบบนี้ น่ากลัวมาก แล้วก็มีเสียง เปรี้ย เปาะ คึกคึกคึกโครมคลื่นคลื่นถ้ามีเสียงดังแบบนี้มาไกลๆก็แสดงว่าต้องมีอันตรายแน่นอน ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วนะครับผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้เด็กฟังก็ต้องคิดแล้วว่าสถานการณ์แบบนี้เราควรทำอย่างไรแต่เหตุการณ์ถ้ายังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้เราก็ต้องหาความรู้เตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าก่อน เกิดเหตุแบบนี้เด็กๆทำอะไรไม่ได้ต้องอยู่กับผู้ใหญ่ ปลอดภัย ก็จะเห็นได้ว่าใน แต่ละหน้าแต่ละหน้าเนี่ย ในหนังสือนะครับก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ยกตัวอย่างมานะครับแล้วก็แนะนำวิธีการนะทีนี้มันมีรายละเอียดมากมายหลายอย่างด้วยกัน คุณครูไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้รวดเดียวจนจบ อ่านเฉพาะบางตอน อ่านเฉพาะบางหน้านะสองหน้าสี่หน้าแล้วก็หยุดชวนเด็กๆทำกิจกรรมก็ได้นะครับเหมือนกับที่ krucheewan ยกตัวอย่างให้ดูนี่เห็นไหมมาดูกันนี่มีแผ่นพับแบบต่างๆนะมีแผ่นพับรถดับเพลิงนะมีแผ่นพับรถพยาบาลนะเดี๋ยว krucheewan จะให้ดูแล้วก็จะมีลิงก์ให้ด้วยต้องคอยติดตามดูว่าลิงก์เนี่ยเราจะไปหาลิงก์แผ่นพับแล้วก็ปริ้นออกมาได้จากไหน